เจ้าของกินวันนี้ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูนะเจ้า เราจะไปเก็บพริกเจ้า วันนี้เราจะใส่พริกแด่สดเจ้า แล้วก็ใบขิง หน่อไม้ที่เราจะยำวันนี้นะเจ้า จะเป็นหน่อไม้ไล่เจ้า เรายำสี่หาง อันนี้สี่หางหลวงๆเลย แต่อี้ก็ปอละเจ้า ก่อนอื่นที่เราก็มาแกะหน่อก่อน แกะเสร็จแล้วเราก็ไปล้าง อันนี้ก็เป็นหน่อที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วเราก็เอาขนเม่นเนี่ยมายักหน่อ ถ้าบ่มีขนเม่นเราก็จะใช้ส้อมก็ได้เจ้า ส้อมก็ว่าไม้จิ้มฟันเจ้า ยำหน่อนี่เปิ้นก็มีหลายสูตรนะเจ้า แต่ละตี้ก็จะยะบ่เหมือนกัน แต่อันนี้เรายะสูตรตังลำปางเจ้า ตังเมืองยาวลำปาง เราจะใช้พริกสดเลยเจ้า พริก เกลือ หอมขาว แล้วก็น้ำปูเจ้า ใส่ใบขิง ใบก้อมก่อ แล้วอันนี้ก็เป็นหน่อที่เรายักเรียบร้อยแล้วเจ้า ยักแล้วเราก็ปาดเรียบร้อยละ แล้วนี่ก็จะเป็นใบขิง เราก็ซอยใบขิงลงไปเลยเจ้า
อันนี้เหมียว อันนี้เหมียวนอนฮะนะ เหมียวนอนไปป่านะ เออ ป่าป่า เหมียวนอนไปป่า
เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปตำพริกเจ้า เราก็มีใส่เกลือ หอมขาว แล้วก็พริกเจ้า ถ้าไผบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่นัก แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำปู เราก็ใส่น้ำปูลงไปเจ้า แล้วเราก็เติมน้ำปลาเจ้า น้ำปลาลงไปเหียหน่อย ถ้าไผมักผงชูรสก็เติมลงไปได้เจ้า ใส่ผงชูรสตามชอบเลย แล้วเราก็คนคนคนตะอี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะใส่ก้อมก่อแหมน้อย เอาก้อมก่อมากินกับก็ได้ ลืมเก็บก้อมก่อเจ้า เดี๋ยวเราจะล่นไปเก็บก้อมก่อเหียหน่อย ไปเอาตีข้างบ้านนี่เจ้า ไอ้ซีดขอก้อมก่อหน่อยเน้อ เจ้า ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ดู น่ากินขนาดเลยเจ้า